สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมสี่นอยนะคะ ในงวดของวันที่เก้าเดือนเมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ ชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันก่อนไปรับชมฝากกดติดตามทางช่องด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนเช่นเคยนะคะ แนวทางตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ พี่ๆท่านใดที่มารับชมนะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานนี้น้องแอดทำกระดาษใบนั้นหายนะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัวเจาะเน้นให้นะคะ พี่ๆเมื่อวานนี้สามตัวแตกนะคะ พี่ๆสามตัวตรงนะคะ เมื่อวานนี้ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ ยินดีด้วยนะคะ มาเด่นสามตัวนี้ครบนะคะ แล้วก็ฟันที่แปดนะคะ เมื่อวานนี้สามตัวเม็ดเดียวนะคะ อันนี้คือลงให้ในกลุ่มนะคะ พี่ๆดูเข้าศูนย์แปดสามแล้วก็เน้นแปดสามเม็ดเดียวนะคะ พี่ๆในกลุ่มเมื่อวานนี้ก็เฮงๆปังๆกันเลยนะคะ ตัวนี้คือตัวเน้นในกลุ่มนะคะสามตัวตรงท่านใดได้สามตัวตรงนะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ ตารางก็มานะคะ เมื่อวานนี้เนาะก็แสดงความยินดีกับพี่ๆนะคะ เมื่อวานนี้ให้ไปวิ่งลูดที่แปดมาเจาะแปดสามเม็ดเดียวสามตัวแตกศูนย์แปดสามนะคะ เดี๋ยวมาชมของวันนี้นะคะ วันนี้แบบไปแบบเร่งด่วนนะคะ ขออภัยด้วยนะคะพี่ถ้ามีเสียงแทรกเนาะน้องแอดทำงานควบคู่ไปด้วยขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ เน้น เน้นไปที่เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง สามหนึ่ง แปดสาม สามห้านะคะ แล้วก็เจ็ด เจ็ดสองนะคะพี่ๆตัวกันนะคะ กันวันนี้กันไปที่สองสามแล้วก็แปดหนึ่งแล้วก็เจ็ดแปดนะคะพี่ๆวันนี้นะคะ ตัวกันก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะสามตัวเม็ดเดียววันนี้นะคะ น้องแอดให้ไปนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดสามวันนี้ขอให้สามตัวมาอีกนะคะพี่ๆถ้าใดมีโชคลาภเมื่อวานนี้อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสามตัวตรงๆนะคะ เมื่อวานนี้ อาจจะในช่องทาง YouTube อาจจะให้เป็นตัวกลับนะคะพี่ๆขออภัยด้วยเนาะแต่อันนี้คือเป็นตัวเจาะเน้นลงในกลุ่มนะคะ เข้าสามตัวตรงไปนะคะสำหรับเมื่อวานนี้ วันนี้ขอให้ปังๆเฮงๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามทางช่องด้วยนะคะพี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทางช่องคิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะ มาแบ่งปันขออภัยด้วยนะคะพี่ๆถ้ามีเสียงแทรกนะคะ น้องแอดต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ วันนี้ขอให้ปังๆสวัสดีค่ะ